สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับผมช่องชิดพระเครื่องนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผม อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ องค์ละ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทนะพี่นะ วันนี้มี สอง ราคานะครับ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทนะพี่นะ พี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับ หรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะพี่นะ อ่ะก่อนรับชมคลิปกันนะครับผมรบกวนพี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ มาครับผมวันนี้องค์ละ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทนะพี่นะอ่าองค์ละ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนี่จะเป็นโปรโมชั่นนี้นะพี่ฟังก่อนนะ สามร้อย บาทนะครับจะเป็นองค์ละ สามร้อย นะครับสององค์ ห้าร้อย นะครับผมส่งฟรีนะพี่นะอ่าโปรโมชั่นเดิมนะครับ สององค์ห้าร้อยส่งฟรีนะครับผมแล้วส่วนรายการละ สองร้อย นะครับจะเป็นเหรียญละ สองร้อย นะครับผมห้าองค์ส่งฟรีนะครับอ่าเข้าใจเข้าใจตรงกันนะพี่นะอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเชิญรับชมรายการที่หนึ่งได้เลยครับจะเริ่มสามร้อยก่อนนะพี่นะมีแค่สิบองค์นะครับอ่ะรายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับ <coughs> รายการละสามร้อยนะครับเป็นพระสมเด็จครับผมองค์นี้สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ รายการที่หนึ่งครับผม นี่ พระสมเด็จครับผมองค์นี้นะครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้อ่ะองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สองครับผมรายการที่สองครับองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์ขี้ตานะพี่นะอ่าเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับ เลี่ยมมาแบบสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับ รายการที่สองครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สามครับผม รายการที่สามครับเป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับผมหลวงปู่ทวดเสียนโตนะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับผม รายการที่สามครับนี่ครับเหรียญหน้ากากทองนะพี่นะองค์นี้สวยๆเลยนะครับ อ่าจัดไปนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์หลังแบบครับนี่ครับ พระปิดตาพิมพ์หลังแบบ รายการที่สี่ครับผมนี่ครับ อ่าองค์ไหนที่รับชมไม่ชัดหรือไม่ทันนะครับสามารถแอดไลน์ผมได้เลยนะพี่นะศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับอ่าโทรมาพูดคุยสอบถามไลน์มาขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ อ่ะจัดไปนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่อ่าห้านะครับผมนี่ครับรายการที่ห้านะพี่นะเป็นพระขุนแผนนะครับผมนี่ เป็นพระขุนแผนฝังตะกรุดยาวหนึ่งดอกนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ครับรายการที่ห้าครับองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับผมรายการที่หกเป็นเหรียญหน้ากากทองครับเหรียญ พระครูลุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับผม ปีสองสี่แปดสี่ครับนี่ พระครูลุ่งนะครับผม อ่าองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับผม <coughs> นี่ครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าครับสองสี่หกหก อ่านี่นะครับผม รายการนี้นะครับสามร้อยบาทจัดไปนะพี่นะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะต่อไปรายการที่แปดครับผม รายการที่แปดครับนี่ครับเป็น อ่าพระหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่ครับมาพร้อมเลี่ยมเลย รุ่นหนึ่งนะครับผม หลวงปู่มหาศิลานะครับผม รายการที่แปดครับองค์นี้นะครับสามร้อยบาทจัดไปนะพี่นะ อ่ะต่อไปรายการที่เก้าครับผม <coughs> รายการที่เก้าครับองค์นี้เป็นกาลาแกะลาหูอมจันทร์ครับนี่ครับ อ่ะโปรโมชั่นอ่ะผมจะพูดอีกทีนะครับรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบนะครับผมจะเป็นรายการละสามร้อยนะครับสององค์ห้าร้อยนะพี่นะจัดส่งฟรีนะครับ อ่าสององค์ห้าร้อยจัดส่งฟรีนะพี่นะรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบนะครับอ่ะรายการที่เก้าครับองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับนี่ครับกาลาแกะนะครับผม อ่ะต่อไปรายการที่สิบครับผมนี่ครับเหรียญหลวงพ่อจงหน้ากากทองครับผม รายการที่สิบครับสองสี่แปดห้าครับผมนี่ลงองค์นี้นะครับผม อ่าสามร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับผม อ่ะต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดถึงถึงจบคลิปเลยนะครับผมจะเป็นรายการละสองร้อยนะครับผมห้าองค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีนะพี่นะอ่ารายการที่สิบเอ็ดครับผมเหรียญพระพุทธชินราชครับ ด้านหลังเป็นอกเรานะครับผมนี่ รายการที่อ่าสิบเอ็ดครับผมองค์นี้นะครับสองร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับ ผมซูมให้อีกหน่อย อ่านี่ครับผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ อ่าต่อไปรายการที่สิบสองครับ รายการสิบสองครับผมเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับนี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับผม อ่ารายการสิบสองนะครับองค์นี้สองร้อยครับ ต่อไป รายการสิบสามครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาครับผมนี่ครับ อ่าองค์นี้ลอยลอยจานเต็มองค์นะครับผมนี่ครับ นี่ รายการที่สิบสามครับผมองค์นี้นะครับผมอ่าสองร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการสิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมอาปาก้านะครับ รายการสิบสี่ครับ ต่อไปรายการสิบห้าครับรายการที่สิบห้าครับเหรียญอ่าหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามครับนี่ครับ ท่านใดที่แวะผ่านมาชมนะครับหรือรับชมอยู่นะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามนะครับคนละหนึ่งไลค์นะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ อ่ะรายการที่สิบห้าครับผมองค์นี้สองร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการสิบหกครับรายการที่สิบหกครับหลวงปู่ทวดเสียนโตนี่ครับ รายการสิบหกครับผมองค์นี้สองร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับนี่ ต่อไปรายการสิบเจ็ดครับผม รายการที่สิบเจ็ดครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะพี่นะองค์นี้นี่ครับเนื้อหาตามนี้เลย นะครับผม รายการที่สิบเจ็ดครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับ ต่อไปรายการสิบแปดครับ รายการสิบแปดครับผมเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับผมนี่ครับ เหรียญวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่นะ <coughs> รายการที่สิบแปดนะครับผมองค์นี้สองร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการสิบเก้าครับรายการสิบเก้าครับเป็นพระกิ่งครับผม นี่ครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระกิ่งครับ อ่าประมาณนี้นะครับองค์นี้สองร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับผม <coughs> เหรียญ หลวงพ่อกันนะครับผมนี่ครับ รายการที่ อ่ายี่สิบนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะองค์นี้สองร้อยบาทนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ <coughs> รายการยี่สิบเอ็ดนะครับผมเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะครับผมวัดอัมพวันครับด้านหลังเกาะพะงัน นี่ครับรายการยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการยี่สิบสองครับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับนี่ครับ นี่ครับ รายการที่ ยี่สิบสองครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับ ต่อไปรายการยี่สิบสามครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรครับผมเนื้ออัปปาก้านะพี่นะ นี่ครับเหรียญปีศูนย์เจ็ดครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ อ่ะองค์นี้สองร้อยบาท จัดไปครับ ต่อไปรายการที่อ่า ยี่สิบสี่ครับนี่ครับเป็นพระปิดตานะครับผม อ่าปิดตาชีโบนะพี่นะนี่ครับ พระปิดตาชีโบนะครับผม รายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่าต่อไปรายการยี่สิบห้าครับผม รายการที่ยี่สิบห้าครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับผมนี่ครับ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับเนื้อทองแดงนะพี่นะองค์นี้ อ่าสองร้อยบาทจัดไปครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับผม เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินครับผมรายการที่ยี่สิบหกครับ อ่าองค์นี้นะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปรายการที่อ่ายี่สิบเจ็ดครับผม รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เหรียญพระพุทธวิริยากรนะครับผมนี่ครับที่ระลึกในการชาปนกิจนะครับสองสี่ห้าแปดนะครับผมนี่ครับปีลึกมากๆเหรียญนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดครับหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ เนื้อสวยๆเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับ อ่ะจัดไปนะพี่นะ แต่ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ รายการยี่สิบเก้าครับเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง นี่ครับสองสี่หกเจ็ดนะครับผม นี่ครับ อ่ะจัดไปนะพี่นะรายการนี้สองร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สามสิบครับผมรายการสามสิบเป็นรูปหล่อนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อโสธรนะครับ รายการที่สามสิบครับผมรูปหล่อหลวงพ่อโสธร อ่าองค์นี้สองร้อยนะพี่นะ อ่ะต่อไปรายการสามสิบเอ็ดครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดครับเหรียญหลวงพ่อฉุยครับนี่ รายการสามสิบเอ็ดครับเหรียญหลวงพ่อฉุยครับ ต่อไปรายการสามสิบสองครับ นี่ครับเหรียญพระอุปชาอีนะครับนี่ครับวัดสัตหีบนะครับ สองสี่เจ็ดสาม นี่ครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รายการสามสิบสองครับ ต่อไปรายการสามสิบสามนะครับปิดท้ายด้วยรายการนี้เลยนะพี่นะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่ นี่ครับ รายการสามสิบสามครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดครับผมองค์นี้ อ่าสองร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับผมรายการที่สามสิบสามครับนี่ สวยๆเลยนะครับอ่ะพระก็หมดแล้วนะครับผมวันนี้สามสิบสามรายการนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะครับ หรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะ อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาทนะพี่นะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ นะครับ อ่ะท่านใดที่รับชมจนจบคลิปนะครับกราบขอบพระคุณนะพี่นะ รบกวนพี่ๆครั้งนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากกดให้ผมด้วยนะพี่นะ คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ